เตรียมต้มปลากิน กลิ่นเครื่องเทศออกแล้วหอมแล้ว มีตะไคร้ มีอะไรวะ เรียกไม่ถูก กระชาย หอม กระเทียม แล้วก็มีปลาสองตัว แล้วก็มะเขือเทศ พริกค่อยใส่ กลิ่นเครื่องเทศหอมแล้ว อันนี้น่าจะกลิ่นหอมแล้ว รอให้มันเดือด นี่พอแล้ว นี่นะ หอมเครื่องเทศนะ กำลังเดือด ให้เครื่องเทศมันแตกก่อน น้ำปลาใส่ เกลือใส่ กำลังเดือด ปล่อยมันเดือดก่อน ให้เครื่องเทศมันออกฤทธิ์ก่อน